รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กว่า สิบ ปีในการเดินทางของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ยังคงออกเดินทางช่วยเหลือสร้างจุดเปลี่ยนชีวิตให้กับคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก โดยวันนี้จะพาไปพบกับสองตายายที่อยู่กันอย่างยากลำบาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อจะมาพบกับคุณตาคุณยายสองคนนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้นะครับคุณยายล้มป่วยเพียงคนเดียวแต่เดี๋ยวนี้คุณตาก็ล้มป่วยอีกคนหนึ่งเราจึงเดินทางมาให้กำลังใจกับคุณตาคุณยายกันครับ
คุณผู้ชมครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ นะครับครับ
เรื่องราวของคุณตาเฉลียวและคุณยายสังทองเป็นที่รู้กันทั่วของคนในชุมชน คู่สามีภรรยาที่ขยันขันแข็ง มีจิตใจเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนบ้าน และมีความรักที่มั่นคง ดูแลกันไม่เคยห่าง
ก่อนที่จะไม่สบายสองคนนี้คือเป็นคนที่ทำงานเก่ง หนักเอาเบาสู้และเป็นคนที่มีน้ำใจ รักรักพี่น้องรักครอบครัว รักคนรอบข้าง แต่ก่อนนี้รับจ้างเกี่ยวข้าวซ่อมข้าว ออกทุกวัน ไปสองคนตายาย ยายเขาเส้นเลือดสมองแตก ไม่รู้ว่าตัวเองป่วยก็คือล้มไปก็ไปอันนี้ผ่าตัดสมอง ก็ อ่าเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
เมื่อคุณสังทองล้มป่วยเส้นเลือดในสมองตีบทำงานไม่ได้ คุณเฉลียวซึ่งทำงานขี่จักรยานยนต์รับจ้าง ก็จะเที่ยวมาดูแลภรรยาอย่างดี จนกระทั่งเมื่อกลางปี คุณเฉลียวเองก็มาล้มป่วยลง
ผมเพิ่งมาเป็นราวๆสี่เดือนเนี่ยอยู่ๆแล้วขาไม่มีแรงไปเฉยๆอ่ะ กระทืบรถไม่ติดนะ ก็เลยต้องเลิกเลิกวิ่งรถ ก็เสียใจ เคยได้วันละสามร้อยมั่งสี่ร้อยมั่งเนี่ยแล้วมาแล้วไม่เราไม่ได้อะไรเลยเงี้ย แล้วต้องมานอนแก้วอยู่ปวดก็ปวด
อ่าสงสัยเพราะว่า คุณยายนัดหาหมอ แล้วฝนตกไม่มีใครเข็นคุณยายไปก็ถามญาติว่าคุณตาไปไหน ก็บอกว่าคุณตาเดินไม่ได้ มีลูกสองคนลูกชายคนหนึ่งซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้ว แล้วก็เหลือลูกสาวคนหนึ่ง ลูกสาวก็มีครอบครัวไปแล้ว แต่ก็มาส่งเสียให้คุณตาตลอดชวนค่ะแต่คุณตาคุณยายไม่อยากรบกวนลูกคืออยากอยู่อิสระแบบนี้สบายกว่า
ด้วยคุณงามความดีที่คุณเฉลียวและคุณสังทองได้ทำมาตลอดชีวิต การที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนในหมู่บ้าน ส่งผลให้ในวันนี้ วันที่พวกเขาลำบาก เพื่อนบ้านก็ไม่ทอดทิ้ง และส่งเรื่องราวมาทางรายการ
วันๆผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวนี้ เพราะมันเดินลงไปก็ขามันก็ดิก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 มันสั่น ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
ซึ่งช่วงหน้าเราจะลงพื้นที่ไปพบกับสองตายายกันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เดินทางมาที่บางบ่อ สมุทรปราการ เพื่อมาตามหาบ้านของคุณเฉลียวและคุณสังทอง สองตายายที่กำลังลำบากเดินไม่ค่อยสะดวก ไม่มีเรี่ยวแรงทำงาน เพื่อนบ้านก็อดเป็นห่วงและสงสารทั้งคู่ไม่ได้ ติดต่อมาทางรายการ เราจึงเดินทางมาเพื่อให้กำลังใจพวกเขากันครับ
ตั้งแต่หนูจำความได้ก็นิสัยดีนะ แกทำงานทำการแกไม่มีเรื่องอะไรกับใคร ช่วยคนนู้นคนนี้บางทีแกก็วิ่งรับส่งแบบไม่คิดตังค์อะไรอย่างเงี้ยบางที แกทำงานไม่ได้เนาะก็อยากจะช่วยแบบเหลือแบบพวกข้าวสารอาหารแห้งก็ได้
เป็นห่วง สงสารคือมาดูก็อยากให้เขามีแบบอยู่สบายขึ้น อยากให้แบบใช้ชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนไหนคุณตาเฉลียวคนไหน
ผมนี่แหละ
แล้วยายสังทอง นี่เหรอ
ค่ะ
โอ้ ขออนุญาตขึ้นบ้านหน่อยไหมครับ
ได้ได้ครับ
อ้าวป้าลุย โอ้โหสะอาดมากเลยเนาะ คุณตาคุณยายนะตอนนี้เนี่ยใครดูแลใครเนี่ยตอนนี้
ทางทางที่ทำกับข้าวผมผมข้างนอกผมมันยังเดินได้
นอน
เหรอ
ครับทางนี้หุงข้าว
เอาตอนนี้ถ้าทำกับข้าวยังไงยายสังทองทำยังไง
ทำได้หมดนะครับ
ก็ถัดถัดถัดไปที่เตา
ใช้ได้ข้างเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ข้างเดียวน่ะ
ซ้ายข้างเดียวขวาใช้ไม่ได้แล้ว
อ่า ขูดมะพร้าวก็ได้
แต่ก็ยังทำอาหารให้คุณตาทาน และตาทำทำงานอะไร
อ่า
ผมวิ่งรถอยู่เพราะมันไม่ได้วิ่งมาประมาณห้าหกเดือนเนี่ย
รถอะไรรถอะไร
มอเตอร์ไซค์วิน
รถมอเตอร์ไซค์
วินปากทางเนี่ย
วินนะเป็นวินมอเตอร์ไซค์
อ่ะแล้วคุณยายทำอะไรครับก่อนที่ยังไม่เป็นอย่างเงี้ยทำอาชีพอะไร
ไม่รู้ว่าจำจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะรับจ้างทั่วไปแหละนะ
อ๋อ
อ๋อรับจ้างทั่วไป
แต่แต่ทีนี้มันมันตั้ง สิบหกสิบเจ็ดปีแล้วนะ
ที่เป็นอย่างนี้
ครับที่พาหัวมานะ
เป็นอะไรเป็นอะไรครับเนี่ย
เส้นโลหิตแตก
แล้วได้ข่าวว่ามีลูกสาวมาคอยไปมาไปไปมาคอยมาเยี่ยมเยียนมาคอยดูแล
มามามาซื้อกับข้าวมาให้มาซื้ออะไรมาให้เอาตังค์มาให้
อ่า ตั้งแต่คุณยายป่วยมาเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วเนี่ย คุณตาดูแลคุณยายเป็นยังไงบ้างดีไหม
ดี
ดียังไงครับ
แบบว่ายังว่างๆก็ช่วยได้
แล้วเวลาที่ออกไปวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย ทั้งวันไหมหรือว่ากลับมาดูแลเขาบ้าง
ผมสามชั่วโมงต่อสี่ชั่วโมงผมก็กลับแล้ว
เป็นห่วงเขาใช่ไหม
ครับ
ตอนที่คุณยายป่วยเนี่ยคุณตาก็ดูแลมาตลอดเวลาเราก็แข็งแรงใช่ไหมหากินแต่ที่
อ่าตอนนั้นยังแข็งแรงอยู่
เรากลับมาป่วยเองอีกปุ๊บมีความรู้สึกยังไงเออมีมีความรู้สึกยังไง
เนี่ยเพิ่งจะหกเดือนนี่เองอ่ะ ฮะ
มีความรู้สึกยังไง
ปะโทมันอึดอัดใจนะมันไปไหนอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
อึดอัดใจ
ไอ้ไปนะขี่รถนะมันขี่ได้แต่มันมันกระทืบรถไม่ติดแล้ว
ค่าใช้จ่ายในบ้านมีอะไรบ้างครับ
ค่าไฟก็สามร้อยใช่ไหม
ก็วันวันค่าค่าไฟสามร้อยค่าข้าวสารก็ประมาณสัก ครึ่งถังกว่า
แล้วไปหาหมอบ้างไหม
ยายสามสี่เดือนไปทีแล้วแต่หมอนัด
เหรอ แล้วไปยังไงอ่ะลูกสาวมารับ
นู่นไงหลานเข็นไปให้
อ๋อเข็นไปเหรอ
รถเข็นน่ะวีลแชร์
เดี๋ยวคุณยายสังทองลองพูดถึงกับ คุณตาเฉลียวหน่อยที่อยู่กับเขามาทุกวันนี้
รักไหมรักไหมรักไหม
รักยังไง
รัก
รัก
อ่าขาดเขาได้ไหมขาดขาดตาเฉลียวได้ไหม
เออ ขาดตา
ไม่ได้
อ้าวเห็นไหมเขาขาดไม่ได้
ก็ตอนก่อนที่มันไม่ไม่สบายอะนะแล้วก่อนผมยังอุ้มมันไหว
เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วเพราะตัวเราก็เจ็บ
อืม
นะ
ตัวตัวเราก็ยิ่งผอมลง
แล้วสับกัน ถามตาเฉลียวถ้าไม่มีเขาอยู่แล้วเราอยู่ได้ไหม
กลางคืนก็นอนห่างกันครึ่งโยชน์แล้ว
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เมื่อก่อนเคยนอนกอดกันไหมเดี๋ยวนี้ไม่กอดกันอ่ะ
ตั้งตั้งแต่ผมผมเป็นหนุ่มเป็นสาวนะผมไม่เคยนอนกอดกันเลยนะ
หรอ
เออ
เพราะอะไรอ่ะ
แต่แต่ยังไงก็แล้วแต่ไม่เคยกอดกันนะเออ
แต่รักแต่รักกันมาก แต่ไม่เคยกอดกัน
ไม่เคย
อ่ะวันนี้กอดกันให้ดูหน่อยดิ
มันต่างต่างไม่ใช่แล้วมันต่างคนต่างรำคาญมันถูกมันก็ไม่ค่อยได้นะ
ยาย ตาเฉลียวอ่าตอนนี้กอดกันให้ดูหน่อย เห็นไหม ครับ ก็ขอให้คุณตาและคุณยายนะครับมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็รักกันอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปตลอดนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้อยู่อย่างนี้ไปตลอดนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณตาคุณยายไว้ หนึ่งหมื่น บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับอ้าวคุณตาเฉลียว
พร้อมด้วยถุงยางชีพอีกหนึ่งถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับครอบครัวคุณตาคุณยายนะครับ
ความรักของคุณตาเฉลียวและคุณยายสังทองเนี่ย ทำให้เราได้มองเห็นว่ารักแท้เนี่ยยังมีอยู่จริง คุณยายสังทอง เดินไม่ได้มานับสิบปีแต่ก็สามารถประคองรักกันอยู่มาถึงทุกวันนี้ โดยมีคุณตาเฉลียวคอยดูแล
จะดูคนเนี่ย ให้ดูตอนยากลำบาก แล้วทั้งคู่ก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราความดีใจความรู้สึกเรามันก็ดีว่าเออเขายังมีคน มาดูมาอะไร มาช่วยเหลือ ถ้าเป็นคนอื่นใครเขาจะมาให้ นี่ก็ตั้งใจมา เราพูดกันเรื่องจริงอ่ะ เราอยู่เราอยู่ยังไม่ห่อเหี่ยวอ่ะ
ขอบคุณรายการมากๆเลยค่ะ ที่มาช่วยเหลือ ที่มีรายการแบบนี้แล้วให้โอกาสคน ที่ หมดหวังแล้วมีหวังอะค่ะ เราดีใจแทนแทน แทน ของคุณตาคุณยายค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเราโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin ทีวี.